สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮียมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากในทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มเช่นเคย สี่ คู่นะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะพบกับ สี่ คู่นั้นนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามในทุกๆช่องทางเลยทีเดียวนะครับ ว่าเฮียเล่นอยู่เว็บอะไรน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ในนั้นมีอะไรดีๆเราเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ เรามาว่ากันที่ สี่ คู่วันนี้เลยแล้วกันครับ สี่ คู่ครับ คู่แรกครับตอนตีหนึ่งตรงครับเป็นดิวิชั่นหนึ่งของประเทศโรมาเนียนะครับ คู่ระหว่างสเตอัวบูคาเรสพบกับ ซี เอฟ อาร์ คูสคู่ที่สองครับตอนตีสามตรงครับไปที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับดิวิชั่นหนึ่งของประเทศสกอตแลนด์นะครับ กลาสโกเรนเจอร์พบกับฮีเบอร์เนียน คู่ที่สามนะครับเป็นโปรตุเกสครับนะครับคู่ระหว่างอาอาคาเดมิโควิสุครับพบกับ ซี ดี ทอนเดล่าครับตอนตีสามตรง และคู่สุดท้ายนะครับโปรตุเกสลีกครับเช่นกันนะครับเอสโตริลครับพบกับฟามาริเคาครับอ่าตีสามตรงครับเล่นพร้อมกันนะครับสำหรับฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละคู่เลยแล้วกันครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับสภาพตัวผู้เล่นความพร้อมและทัศนะของเฮียหมานั้นมองไปทิศทางไหนนะครับไปที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับคู่แรกครับสเตอัวบูคาเรสครับเล่นกับ ซี เอฟ อาร์ ครูซนะครับคู่นี้แข่งตอนตีหนึ่งตรงนะครับไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับสเตอัวบูคาเรสครับเล่นระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของอังเดรแวร์ดครับขึ้นมาที่แผงกองหลังทั้งสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นวาเลนตินเคทูคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นจอยส์คิมทางคอนเต้ยืนกับทางด้านของโจนาสชามในขณะที่แบ็คซ้ายนะครับเป็นลิสโตลาดูโนวิช แผงมิดฟิลด์ทั้งสามคนครับดาริอุสโอลาลูยืนกับทางด้านของแอเดียนซูดและอีกหนึ่งคนนะครับเป็นทางด้านของมัลคอมเอจูมา สามเกมลุกนะครับเต็มสูบเลยทีเดียวครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นอังเดรคอเดียริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเป็นออสตาเวนโปเปสคูครับในขณะที่หน้าเป้าใช้แอนเดียคอมปาโนถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับสำหรับสเตอัวบูคาเลสนะครับไปที่ ซี เอฟ อาร์ คูดกันบ้างครับ ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับทีมเยือนนะครับมาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูใช้ซิเมโอเนสคัฟเฟิร์ตแผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวาเป็นคริสเตียนมาเนีย คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับดานิสโคลิงเกอร์ยิงกับทางด้านของอังเดียเบอร์ค่าครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นคาโมรา มิดฟิลด์ทั้งสามคนนะครับเป็นทางด้านของ ชิปแลนเด็กยิงกับทางด้านของโรบโลเครกครับและอีกหนึ่งคนเป็นบิสมาร์คโบเตงสามเกมลุกนะครับโรเจอร์อยู่ทางด้านริมเส้นฝั่งขวาครับแดเนียลบิลิเจียริมอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับหน้าเป้าเป็นแดนเจโลจานค่าครับถือว่า full team พร้อมๆเลยทีเดียวนะสำหรับคู่นี้นะครับ สเตอัวบูคาเรสต์นะครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันเขาอยู่ในอันดับที่สี่ของลีกนะครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบเก้าเกมครับชนะสิบเสมอห้าและแพ้สี่นะครับมีสามสิบห้าคะแนนในขณะที่ ซี เอฟ อาร์ คูดครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบเก้าเกมชนะสิบสามเสมอสองและแพ้สี่ครับมีสี่สิบเอ็ดคะแนนอยู่ในอันดับที่สองตารางนะคู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ได้เลยนะครับสำหรับลีกของโรมาเนียในค่ำคืนนี้นะครับผลงานความเป็นทีมเหย้าทีมเยือนคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันครับสเตอัวบูคาเรสต์ครับฤดูกาลนี้เล่นเกมลีกในบ้านมาเก้าเกมสุดยอดเลยทีเดียวนะครับชนะห้าเสมอสี่และไม่แพ้ใครนะครับในขณะที่ ซี เอฟ อาร์ คูดครับเล่นเกมเยือนมาเก้าเกมชนะห้าเสมอสองและแพ้สองครับเหนียวแน่นเหมือนกันครับเหนียวแน่นเหมือนกันคู่นี้น่าดูน่าเชียร์เลยทีเดียวนะครับ ผลงานการพบเจอกันมาครับในสิบเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของทีมเยือนทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับเจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์ครับชนะได้สามเกมเสมอกันสามเกมครับแล้วก็เป็น ซี เอฟ อาร์ Cluj ชนะได้สี่เกมครับถือว่าสูสีนะครับถือว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับ ผลงานหลังๆของทั้งสองทีมครับหกเกมหลังสุดของสเตอัวบูคาเรสต์ครับชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผลงานของสเตอัวนะครับในหลังๆมานี้นะในขณะที่หกเกมหลังสุดของ ซี เอฟ อาร์ คูดก็ไม่แพ้กันนะชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มดีๆมาพบเจอกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไปดูแฮนดิแคปคู่นี้นะครับ อัตราต่อรองคู่นี้นะครับอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยมันไหลลงมาเสมอเสมอเสียน้ำนะสำหรับสเตอัวเจ้าบ้านนะครับก่อนหน้านี้เฮียไปเจอราคาปอนะครับเป็นปอน้ำ น้ำแห้งๆนะครับก็ต้องมาลองดูครับว่าเพื่อนๆเจอราคาไหนอะไรยังไงแล้วกันครับแต่เฮียแอบมองว่าราคา ของสเตออัวบูคาเรสต์นะครับเป็นปอน้ำล้นนะคืออยู่อ่าอยู่สเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยถ้าต่อปอเนี่ยเราได้น้ำเต็มนะครับแต่ในขณะที่ลองซีแบบคุณเนี่ยน้ำก็จะแห้งไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันครับว่าเพื่อนๆเจอราคาประมาณไหนนะครับเฮียขอดึงราคาที่ปอหรือว่าเสมอเสมอสเตอัวบูคาเรสต์มาแล้วกันนะครับเฮียอยากให้เพื่อนๆดูราคาที่ ปอนะครับแล้วเราเราลองไปที่ ซี เอฟ อาร์ คูดนะเฮียเชื่อลึกว่าน้ำไม่แห้งจนเกินไปนะครับเช็คมาล่าสุดมันเป็นปอลบห้านะครับก็กำลังดีนะครับน้ำไม่น้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับหรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด แก่ๆนะครับอย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด นะลอง ซี เอฟ อาร์ คูดไปได้นะครับยังเชื่อว่าคู่นี้บอลออกสามหน้าเลยครับแล้วก็มีโอกาสสูงด้วยที่ ซี เอฟ อาร์ คูดเนี่ยก็จะทำผลงานได้ดีเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกนะครับเฮียขอซื้อผลเสมอคู่นี้ไปก่อนแล้วกันครับในเมื่อสเตอร์อัวบูคาเรสต่อปอเนี่ยเราลองไปที่ ซี เอฟ อาร์ คูดทีมเยือนแล้วกันนะครับ ไปที่คู่ที่สองครับสำหรับวันนี้ครับคู่ระหว่างกัสโกเลนเจอร์ครับทีมแกร่งเลยนะครับพบกับฮีเบอร์เนียนตอนตีสามตรงครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับไปที่กัสโกเลนเจอร์เจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันครับกัสโกเลนเจอร์เจ้าบ้านเนี่ยเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูใช้อลันแม็กเกเกอร์ แผงกองหลังทั้งสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นเจมส์ทาวิเนียคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับลีออนคิงยืนกับทางด้านของเจมส์แซนในขณะที่แบ็คซ้ายนะครับเป็นบอนาบาลิซิส มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนครับเกรนกามาล่ายืนกับทางด้านของจอห์นลุนสตราม มิดฟิลด์เกมรุกนะครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นสกอตไรท์ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นไลอันเคน playmaker ใช้มาลิกทิลแมนครับในขณะที่หน้าเป้าเป็นอันเฟโดโมเรลอส full team เลยทีเดียวครับสำหรับเรนเจอร์นะครับ ไปดูทีมเยือนกันบ้างครับฮิเบอร์เนียนครับฮิเบอร์เนียนเล่นระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้ดาวิดมาเชลแผงกองหลังทั้ง สี่ คนครับแบ็คขวาเป็นคริสแคปเดน มิสอ่าเซนเตอร์ฮาฟสองคนนะครับไลอันโปรเตอสยืนกับทางด้านของพอลฮันลอนในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นมาริยันคาบาชา แผงมิดฟิลด์สี่คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นจอร์จแคมเบลครับมิดฟิลด์คู่กลางครับโจเนเวลยืนกับทางด้านของโนฮันเคเน่ในขณะที่ปีกซ้ายนะครับเป็นเลวิสสตีเวนสัน แผงเกมรุกนะครับกองหน้าคู่นะครับเป็นเอเลียสเมคเคลสันยืนกับทางด้านของ ไมโคล่าเคอร์วาวิยอสครับถือว่า ฟูฟูทั้งคู่ครับทั้งกลาสโกเรนเจอร์และก็ทั้งด้านของฮิวเบอร์เนียนนะครับไปดูอันดับตารางคะแนนปัจจุบันทั้งของทีมครับกลาสโกเรนเจอร์ครับอยู่ในอันดับที่สองของของลีกของเขานะครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบห้าเกมครับชนะสิบเสมอสามและแพ้สองนะครับมีสามสิบสามคะแนนนะในขณะที่ฮิเบอร์เนียนเนี่ยอยู่ในอันดับแปดของตารางครับแข่งมาสิบหกเกมชนะหกเสมอสองและแพ้แปดนะครับมียี่สิบคะแนนนะครับถือว่า ผลงานก็ เหนียวแน่นประมาณนึงครับสำหรับฮิเบอร์เนียนนะครับแต่ว่ายามที่ทีมแกร่งนะครับกลาสโกเรนเจอร์เล่นในบ้านในสุดยอดนะครับเดี๋ยวเฮียจะเอาสถิติการเล่นในบ้าน ของกลาสโกเรนเจอร์มาฝากแล้วกันครับกลาสโกเรนเจอร์นะครับเล่นในบ้านฤดูกาลนี้มาแปดเกมครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับสุดยอดนะครับเกมในบ้านแข็งแกร่งมากๆครับสำหรับเรนเจอร์นะครับในฤดูกาลนี้ในขณะที่เกมเยือนของฮิเบอร์เนียนน่ะชนะสองแพ้ถึงหกนะในแปดเกมนะครับไม่ค่อยดีนะครับเกมเยือนฮิเบอร์เนียนเนี่ยเวลาออกนอกบ้านทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ไปดูผลงานการพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดครับกลาสโกเรนเจอร์นะครับทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนครับชนะได้ถึงเจ็ดเกมครับเสมอสองและแพ้ให้กับทางด้านของฮิเบอร์เนียนนะครับหนึ่งเกมแค่นั้นเองครับโอ้โหถือว่าเรนเจอร์นะสถิตินี่ผูกขาดเลยทีเดียวนะครับพยายามที่พบเจอกันมานะไปดูผลงานหลังๆทั้งสองทีมครับกลาสโกเรนเจอร์ครับฤดูกาลนี้ขออภัยครับเล่นในหกเกมหลังสุดนะครับมาหกเกมชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีประมาณนึงเลยทีเดียวครับในขณะที่หกเกมหลังสุดของฮีเบอร์เนียนครับ หกเกมหลังสุดของฮีเบอร์เนียนเนี่ยเขาชนะสองและแพ้สี่นะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมชนะก็กลายเป็นว่าเล่นในบ้านทำผลงานได้ดีนะครับแต่เกมเยือนเนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับฮีเบอร์เนียนนะครับ ไปดูอัตราต่อรองคู่นี้กันครับเพื่อนๆครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับอยู่ที่กลาสโกเรนเจอร์ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับถือว่าต่อเยอะเลยทีเดียวนะครับต่อเยอะประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้เฮียหมาก็มองอย่างนี้แล้วกันครับเฮียหมาก็ยังมองว่าตรงข้ามกลาสโกเรนเจอร์ไม่ได้ครับชั่วโมงนี้ครับเรนเจอร์เล่นฤดูกาลนี้ได้ค่อนข้างแข็งแกร่งดุดันนะครับและยามที่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาเหนียวแน่นมากๆนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้เต็มสูบนะครับแล้วก็แพ้ยาก เล่น เล่นเน้นยิงประตูเยอะๆด้วยครับสำหรับเรนเจอร์นะครับมันสวนทางกับฮีโบเนียนครับเล่นในบ้านอาจจะเหนียวแน่นประมาณนึงแต่ว่าพอมาเล่นเกมเยือนเนี่ยดูแย่นะครับฮีโบเนียนเพราะฉะนั้นกับราคาลูกครึ่งนะครับสำหรับกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยต่อเรนเจอร์เจ้าบ้านเป็นทีเด็ดไปได้เลยครับมั่นใจว่ายิงขาดไม่ยากจนเกินไปนะครับ ไปที่คู่ที่สามครับไปที่โปรตุเกสลีกครับนะครับคู่ระหว่างอาคาเดมิโควิสุครับเล่นกับทางด้านของซีดีทอนเดล่าครับคู่นี้ตอนตีสามตรงนะครับไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับโกวิสุนะครับมาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของเอ็มบายแผงกองหลังทั้งสี่คนครับฟอนเซกาอยู่แบ็คขวาครับอัลเมล่ากับไอซิวาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นมิโลลันซา มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนนะครับเป็น มัสเซเจียมเล่นกับทางด้านของเอนดูอารูกีล่าครับในขณะที่มิดฟิลด์เกมลุกนะครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นควายซีล่าริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นออสครับ เพย์เมเกอร์ใช้โตโร่นะครับในขณะที่หน้าเป้าเป็นรามีเลสครับอ่าถือว่า อ่า full full team เลยทีเดียวนะครับอาคาเดมิโกวิสุนะครับในขณะที่ไปดูแผนการเล่นของ ทอนเดล่ากันบ้างครับทอนเดล่าเนี่ยเล่นในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของนีอาสแผงกองหลังทั้งสามคนครับเป็นมิรันดาอยู่ทางด้านของขวานะครับแล้วก็เป็นกอนซาเวสแล้วก็เป็นอัลเวสครับ ในขณะที่แผงมิดฟิลด์นะห้าคนนะครับวิงแบ็กทางด้านของขวาเป็นอัลเมดาครับ มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเป็น พี เอ เล่นกับทางด้านของอัลเวสและก็เออร์นันโดในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเบเบโตคู่หน้านะครับใช้ทางด้านของลาคาวายิงกับทางด้านของอาคันโจครับอ่าคู่นี้ตัวผู้เล่นพร้อมๆทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูอันดับอ่าไปดูผลงานเปรียบเทียบมาสักเล็กน้อยในการทั้งคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับตาตาตารางคะแนนเนี่ยในห้าทีมของเขาเนี่ยทางด้านของอาคาเดมิโกวิสุเนี่ยอยู่ในอันดับที่สองของตารางนะครับก็ถือว่าเก็บคะแนนได้ค่อนข้างดีนะครับเล่นมาสามเกมเขาชนะหนึ่งเสมอสองนะในขณะที่ ซี ดี ทอนเดล่าเนี่ยอยู่ในอันดับสามก็ใกล้เคียงทีเดียวครับแต่ทอนเดล่าเนี่ยเล่นมาสามเกมเสมอทั้งสามเกมนะครับในขณะที่ผลงานการเล่นในบ้านของอาคาเดมิโกวิสุเนี่ยเล่นในบ้านมาเจ็ดเกมครับชนะสามเสมอสองและแพ้สองครับในขณะที่ ซี ดี ทอนเดล่าครับเล่นเกมเยือนหกเกมชนะสองเสมอสี่ไม่แพ้ใครนะครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะสำหรับทอนเดล่านะครับ ผลงานการพบเจอกันมาคู่นี้ครับพบเจอกันมาแปดครั้งนะครับเป็นทางด้านของอาคาเดมิโกวิสุชนะได้สามเสมอกันห้านะครับในขณะที่ ซี ดี ทอนเดล่าไม่เคยมาเอาชนะทางด้านของอาคาเดมิโกได้เลยนะถือว่าสถิติเนี่ยเทไปทางด้านของอาคาเดมิโกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หกเกมหลังสุดของอาคาเดมิโกวิสุครับ ชนะสามเสมอสามไม่แพ้ใครครับอ่าถือว่าเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับในขณะที่หกเกมหลังสุดของ ซี ดี ทอนเดล่าเนี่ยเขาไม่ชนะใครนะครับเสมอถึงห้าและก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเป็นทีมที่เน้นเสมอเลยทีเดียวสำหรับทอนเดล่านะไปดูแฮนดิแคปกันครับคู่นี้อาคาเดมิโกวิสุต่ออยู่ที่ราคาปอปอครับเพื่อนๆครับ ราคาปอน้ำกลางๆนะคู่นี้มันก็ราคานี้ไม่น่าจะไหลลงมาเสมอนะก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าถ้าให้เทียบฟอร์มปัจจุบันเนี่ยอาคาเดมิโกวิสุดูดีกว่า ซี ดี ทอนเดล่าประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับแต่ในขณะที่ด้วยความที่เขาเหนียวแน่นแพ้ยากของทอนเดล่านะครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอาจจะเป็นตัวแปรสำหรับนัดนี้นะครับคู่นี้ในเมื่อมันเป็นฟุตบอลถ้วยครับเฮียขอมองแบบนี้แล้วกันนะครับว่า นัดเนี้ยโอกาสออกเสมอกันสูงมากครับสูงถึงสูงที่สุดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคู่นี้เล่นด้วยความที่แพ้ยากของทอนเดล่าครับก็เลยก็ด้วยความที่อาคาเดมิโคเนี่ยเกมลุกเนี่ยก็ไม่ได้ถึงก็ perfect มากนะนะครับคู่เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียให้เสมอแล้วกันครับถ้าให้เสมอนะเฮียขอลองไปที่ ซี ดี ทอนเดล่าแล้วกันครับมั่นใจว่าคู่นี้ ในราคาปอเนี่ย ทอนเดล่าน่าจะกินได้หูหนึ่งนะครับขอลองไปที่ ซี ดี ทอนเดล่าแล้วกันนะครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับคู่ระหว่างเอสโตริลนะครับพบกับฟามาริเคาครับยังคงอยู่ในโปรตุเกสลีกครับเช่นกันนะครับอ่าไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับไปดูที่เอสโตริลเจ้าบ้านครับเอสโตริลเจ้าบ้านครับเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้ฟีเกล่า แผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวาเป็นเดลอสคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นอัลวาโลยืนกับทางด้านของไวทัลในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นอาราโฮ มิดฟิลด์นะครับสองคนนะครับเป็นทางด้านของลูไอยืนกับทางด้านของ เอ็น ดี เอ ครับในขณะที่มิดฟิลด์เกมลุกนะครับทางด้านฝั่งขวาเป็นเซจินโยทางด้านฝั่งซ้ายเป็นมาตินครับ playmaker ใช้คาวาโลครับหน้าเป้าใช้มาเกสอ่ะก็ถือว่าตัวผู้เล่นพร้อมๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอสโตริลนะครับ ไปดูฟามาริเกากันบ้างนะครับฟามาริเกาอ่าฟามาริเกานะครับเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของเอลจูเนีย แผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวานะครับเป็นอากิเลกาบิเลียครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นเนทูรายิงกับทางด้านของมิฮาวในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นมูรา มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนนะครับโคลอมบัตโตยิงกับทางด้านกับยูซูฟครับมิดฟิลด์เกมลุกนะครับทางด้านริมเส้นฝั่งขวาเป็นเจมี่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นปาโบนะครับในขณะที่ playmaker นะครับเป็นอาวาโลไฟตัสหน้าเป้ายังคงใช้ทางด้านของกาดิสอยู่นะครับอ่ะ พร้อมๆเลยทีเดียวนะครับทั้งสองทีมนะครับไปดู ผลงานในบอลถ้วยนะครับของกลุ่มนี้กันครับของทั้งสองทีมนะครับเอสโตริลนะครับอยู่ในอันดับสี่ของกลุ่มนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเล่นมาสามเกมเขาเสมอสองและแพ้หนึ่งไม่ชนะใครนะครับในขณะที่ฟามาริเกาก็พอกันนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับไม่แพ้ใครเพราะฉะนั้นคู่นี้นะถ้าใครเก็บชัยชนะได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับเพราะกองอยู่ท้ายตารางทั้งคู่เลยนะครับ ไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกพวกเขาเพื่อเปรียบเทียบสักเล็กน้อยครับคู่นี้อยู่ในดิวิชั่นหนึ่งนะครับของประเทศของโปรตุเกสทั้งคู่นะครับอยู่ในลีกสูงสุดทั้งคู่นะครับเอสโตริลในอันดับที่สิบสองของลีกนะครับในขณะที่ฟามาริเกาอยู่ในอันดับที่สิบห้าของลีกครับ เอสโตริลครับเล่นฤดูกาลนี้ในลีกมาสิบสามเกมครับชนะสี่เสมอสี่และแพ้ห้านะครับในขณะที่ฟามาริเกาครับสิบสามเกมของเขาในลีกเนี่ยชนะสามเสมอสองและแพ้แปดนะครับก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผลงานความเป็นเจ้าบ้านของเอสโตริลก็ไม่ค่อยดีนะครับเล่นหกเกมชนะได้เพียงหนึ่งเกมนะครับเสมอสองและแพ้สามในขณะที่เกมเยือนของฟามาริเกาฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ชนะใครนะครับเสมอสองและแพ้ถึงห้านะครับเอาก็ถือว่าทีมแย่ความเป็นในบ้านกับทีมแย่ความเป็นทีมเยือนมาพบเจอกันนะครับ คู่นี้ครับพบเจอกันมาในเจ็ดครั้งนะครับถือว่าสูสีเลยทีเดียวครับเอสโตริลชนะได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของฟามาริเกาชนะได้สามครั้งครับ หกเกมหลังสุดของเอสโตริลครับหกเกมหลังสุดของเอสโตริลเนี่ยเขาไม่ชนะใครนะครับเสมอสองและแพ้สี่นะครับฟอร์มแล้วจะหลุดๆไปเหมือนกันนะสำหรับเอสโตริลนะครับในขณะที่หกเกมหลังสุดของฟามาริเคาครับชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้สองนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับ ไปดูอัตราต่อรองคู่นี้กันครับ อัตราต่อรองคู่นี้เฮียเช็คปัจจุบันเนี่ยไหลลงมาที่เสมอเสมอเจ้าบ้านแล้วนะครับเอออยู่เอสโตริลเสียน้ำเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนแรกเปิดมาที่เอสโตริลต่อที่ปอนะตอนนี้เช็คล่าสุดที่เสมอแล้วนะครับเดี๋ยวดูราคาที่เพื่อนๆเจอนะครับว่าเจอราคาไหนนะครับ ถ้ามันเป็นปอเนี่ยน่าสนใจเนี่ยเราสามารถลองฟามาริคาวได้นะคู่นี้เฮียมองเหมือนคู่ที่แล้วนะครับว่าโอกาสเสมอออกสูงมากนะครับแต่ถ้ามันราคาเสมอเสมอเนี่ยถ้ามันเสมอกลมๆเนี่ยเฮียแอบมีใจให้เจ้าบ้านเอสโตริลนะเฮียเชื่อว่านัดเนี้ยเอสโตริลไม่แพ้คาบ้านนะครับแต่ว่าจะชนะได้ไหมเนี่ยคงเป็นเรื่องยากแต่ก็ยังมองว่าด้วยความที่เล่นในบ้านนะครับภาษีดีกว่านะครับยังเชื่อว่าเอสโตริลน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยนะ เฮียขอดึงราคาเสมอและจับไปที่เจ้าบ้านเอสโตริลแล้วกันครับคู่นี้เต็มที่เลยขอเอสโตริลนะมีโอกาสเฉือนชนะแล้วกันครับมีโอกาสชนะมากกว่าฟามาริคาวทีมเยือนนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากไปที่เอสโตริลเจ้าบ้านแล้วกันนะครับในคู่สุดท้ายครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับคู่แรกนะครับดิวิชั่นหนึ่งของประเทศโรมาเนียนะครับสเตอัวบูคาเรสครับพบกับ ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับคู่นี้แข่งตอนตีหนึ่งตรง ราคาเสมอเสมอหรือว่าราคาปอนะครับสเตอัวบูคาเรสนะครับเฮียขอที่ราคาปอสเตอัวบูคาเรสนะลองไปที่ ซี เอฟ อาร์ คูดทีมเยือนได้เลยครับ คู่ที่สองครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับสกอตแลนด์นั่นเองครับดิวิชั่นหนึ่งกลาสโกเรนเจอร์นะครับพบกับฮีเบอร์เนียนตอนตีสามตรงกลาสโกเรนเจอร์ต่อลูกครึ่งครับต่อกลาสโกเรนเจอร์ไปทีเด็ดไปได้เลยแล้วกันนะครับ คู่ที่สามครับโปรตุเกสลีกครับนะครับอาคาเดมิโควิสุครับพบกับซีดีทอนเดล่าครับตอนตีสามตรงคู่นี้อาคาเดมิโคต่อปอนครับลองไปที่ซีดีทอนเดล่าครับในขณะที่คู่ดึกนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับตีสามตรงเช่นเดียวกันนะครับเอสโตริลพบกับฟามาริคาครับเสมอเสมอขอให้อยู่เจ้าบ้านเอสโตริลได้เลยครับผม ครบถ้วนทั้งสี่คู่นะครับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมามานะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆท่านใดต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับฝากเพื่อนๆติดตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับตามไปได้เลยแล้วกันนะครับขอทิ้งท้ายกันเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันครับในทุกๆวันนะครับเฮียหมายังมีทัศนะฟุตบอลดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆให้ติดตามได้เลยแล้วกันนะครับรับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับในทุกวันวันนี้เฮียหมาขอยาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Wow.